ก็ปัจจุบันนะคะจะมีการดูแลนะคะผู้ป่วยแบบ holistic approach คือการดูแลผู้ป่วยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกว่าร่างกายเนี่ยมีปัญหาอะไรไหม
เราก็จะประเมินก่อนว่าคนไข้นอนไม่หลับด้วยสาเหตุใด อาจจะเป็นจากฮอร์โมนนะคะ หรืออาจจะเป็นความเครียดนะคะที่อยู่ในร่างกาย หรือว่ามีการอักเสบบางคนเนี่ยก็อาจจะส่งผลสู่ภายนอกด้วย
ในเคสเนี้ยคนไข้มีสิวนะคะเป็นหายๆก็เราก็จะดูว่าเราจะรักษาสิวเนี่ยได้โดยแบบไหนนะคะ
ถ้าเป็นสิวเรื้อรังลำไส้เรามีปัญหาหรือเปล่าอาจจะมีปัญหาอยู่ข้างในแต่มันส่งผลอยู่ข้างนอกแล้วเรารักษาไม่หายสักทีซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการทดสอบนะง่ายๆเลยจากการใช้ปัสสาวะนะคะแล้วก็ดูว่าสารในปัสสาวะของเราเนี่ยมีระดับวิตามิน มีระดับ antioxidant หรือมีระดับสารสื่อประสาทในสมองเนี่ยเป็นระดับไหนนะที่เรียกว่า urine organic test นะคะซึ่งเราสามารถแปลผลมาได้เลยว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะนอนไม่หลับจากตรงนี้หรือเปล่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าขาดพวกวิตามิน พวกแร่ธาตุนะหรือว่าสารสื่อประสาทบางตัวได้นะอันที่ 2 ก็คือการแนะนำให้คนไข้ออกกำลังกายอย่างถูกวิธี หรือว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการดริปวิตามินนะคะช่วยฟื้นฟูร่างกายให้ได้เร็วขึ้น มันก็จะมีวิธีการที่จะทำให้ดูแลตัวเองได้ดี อันนี้แหละคือการดูแลแบบ holistic approach ก็คือการใช้แนวทางแพทย์ผสมผสานนะคะแล้วก็ดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวมไม่ได้มองแค่มิติเดียวเหมือนสมัยก่อน
และสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปความรู้นะคะ ทั้งสุขภาพความงาม เวชศาสตร์ชะลอวัยหรือใดๆก็ตามนะคะ สามารถนะคะ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาได้นะคะ
และเดี๋ยวหมอจะไขข้อข้องใจ และตอบปัญหาที่ถูกต้องไปให้ค่ะ
แล้วเจอกันนะคะกับหมอณิชาค่ะ สวัสดีค่ะ